บุญรับปัญญานะครับ มาต่อนะครับในเรื่องของบารมี30ทัศนะครับจำแนกแจกของมาฮอด ช่วยที่ว่าอุเบกขาบารมีนะครับนิมนต์พระอาจารย์แม่บรรยายนะครับ ตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรญาติโยมขอมาขอเน้นๆแบบภาษาชาวบ้านนิมนต์บรรยายในเรื่องของอุเบกขาบารมี แล้วก็สรุปด้วยทัศนะนะครับผม
เอาภาษาชาวบ้านชาวบ้านเด้อค่ะ ก็ก่อนอื่นรับบุญรับบุญรับบุญไปต่อยอดต่อบุญบารมีให้ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาทุกศาสนาได้กันทุกท่านเถิ
สาธุ
ดสา ธุ ดี ก็จะได้สรุปไปด้วยพร้อมกันเพราะว่าจริงๆแล้วมันต่อเนื่องกันทั้งหมดเลยครับเข้ามาถึงยอดๆแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมีอะไรมากแล้วครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เมตตาไปแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเมตตานี้ก็มาจากที่สิ่งที่เราทำไว้แล้วทั้งหมดเหมือนกันเราจึงมาเมตตาผู้อื่นได้แล้วมาอุเบกขาล่ะอุเบกขาก็พอเรามาถึงคำว่าเมตตาผู้อื่นได้รู้จักว่าเมตตาตัวเองเป็นอย่างไรแล้วก็เมตตาผู้อื่นเป็นอย่างไร แล้วคราวนี้เราก็อุเบกขาเป็นเพราะอะไรเราก็จะรู้ว่า เราอะเคยทุกข์มาก่อน พอเราเห็นคนทุกข์ยากเราก็จะใช้ความอุเบกขาด้วยการที่ เบรกไว้ว่าเราช่วยเขาได้แค่ไหนแม่นบ่
ครับผม
เห็นบ่มันบ่ได้ยากแล้วเฮาก็สิเบรกไว้อ๋อเฮาก็สิซอยเพิ่นได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่เด้อนอกนั้นเจ้าซอยเจ้าของเด้อแม่นบ่
แม่นครับ
นั่นเห็นบ่นี่คืออุเบกขาครับ อุเบกขาก็คือพยายามว่า เราไม่ชนแต่ถ้าเขาจะชนเราเราก็ให้สติ เตือนตัวเราเองว่า เราอะ จะช่วยเขาได้แค่ไหนจะซ่อมนี่แม่นบ่ประมาณนี้ครับแม่นบ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการอุเบกขาแล้วแลอยู่ก็ต้องรู้เหตุรู้ผลก่อนครับ รู้ว่าเหตุปัจจัยเรามี limit อยู่เท่าไหร่ แล้วการที่เขามาเขาเดือดร้อนประการใด การอุเบกขาแล้วแลอยู่ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยอุเบกขาแล้วแลอยู่ก็คืออุเบกขาการที่ว่าเรารู้ว่า limit ของเรา เราอาจจะมีเงินไม่พอที่จะช่วยเขาแม่นบ่ แต่เราสามารถใช้อุเบกขาแล้วแลอยู่เฉยๆมันก็น่าเกลียดแม่นบ่
ครับ
ก็จะชี้ช่องให้เขาสักหน่อยนะนามแม่นบ่ เอาจังสิเด้อเจ้าไป เบิ่งทางนั่นทางนี้เบิ่งเด้อแม่นบ่ ขอให้เจ้าไปเฮ็ดได้เด้อแม่นบ่จังซี่ก็ถือว่าให้โอกาสเขาคือกันแม่นบ่
ค่ะ
ก็ถือว่าเราอุเบกขาเพราะเราช่วยไม่ได้ตัวเรานั่นแม่นบ่ แต่ก็แนะนำเพิ่นแม่นบ่ ให้เพิ่นน่ะไปเบิ่งหลายๆสองทางเด้อแม่นบ่ให้กำลังใจอยู่เด้แม่นบ่
แม่นครับ
ประมาณนี้ก็คือเฮาฮู้ว่าเจ้าของนั่นซอยบ่ได้แม่นบ่ ให้เพิ่นนั่นไปหาสองทางเจ้าของตามบุญตามบารมีของเจ้าของสะก่อนแม่นบ่ กันมันเหลือบาพอแรงจังใดกันเฮามีพ่ออันหายใจคล่องๆขึ้นมาจนจังว่ากันไหมแม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
นี่ประมาณนี้เด้อ บ่แมนว่าเจ้าของก็บ่รอดอยู่อันนั่นสิแลนต่ำเขาอยู่อันมันแมนบ่แมนบ่ ก็สิกิ้งเขาหลอกเขาหลอกลงไปน้ำกันสั่นตัวแม่นบ่ คำว่าอุเบกขาแล้วแลอยู่ก็คือทำให้เราเนี่ยต้องรู้นะว่า limit เราเท่าไหร่ อุเบกขาบารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนแมนบ่
แม่นครับครับ
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นให้มันเป็นอัตโนมัติก็ด้วยการเดินช่องไหนช่องทางไหนมาแม่นบอก เป็นช่องทางธรรมดาคุณก็สิไปเอาช่องทาง เพี้ยนอย่างยิ่งยวดก็บ่ได้แม่นบอก ก็ไปตามช่องทางสกอนค่ะที่ไป อัตโนมัติได้คุณก็ต้องใส่ปีกบินจักหน่อยแม่นบ่
ครับ
ตีตัวเครื่องบินแม่นบ่จำใจหลายหลายก็เก่าหลายก็มูจักหน่อยก็ขึ้นเครื่องบินได้สันตัวแม่นบ่ เหินฟ้าไปแม่นบ่ ไปดักเอาข้างหน้าพูนแม่นบ่ นะคือการอุเบกขาก็คือเราต้องช่วยตัวเองให้ รู้ limit ของตัวเองแม่นบ่
ครับ
แล้วถ้าเราช่วยเขาได้ก็คือช่วย ในเรียกว่ารูปธรรมไม่ได้รูปธรรมก็คือข้าวของเงินทองมันบ่ ข้าวกับซอยด้วยปัญญา ข้าวของนั่นโอ้โบสูอย่าเอาของข่อยไปถอกข่อยก็บ่มีกินอยู่ <laughs> มันบ่ ว่าจังสิถูกบ่ อันจังสิจ้าอันข่อยสิแนะนำให้เจ้าจังสิจังสิเด้อแม่นบ่ คำว่าอุเบกขาแล้วแลอยู่ชัดหรือยัง
ชัดค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู limit ของตัวเองแล้วให้อะไรก็ไม่เท่ากับให้ปัญญา ได้อะไรก็ไม่เท่ากับได้ปัญญาและได้ความสามารถของตัวเองแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บ่มีหมดได้แล้วได้เลยไม่มีหมดครับแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดได้แล้วมันก็ไม่จะเก่งไปหน้าโพนแม่นบ่
แม่นครับ
ไม่ได้คลองโตไปหน้าโพนแม่นบ่
แม่นค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อุเบกขาตัวเองอย่าไปหาญาติเอาของครูบาอาจารย์เถาะแม่นบ่โอ้ยเสียดายก็มูแท้ ว่าขอว่าอยากกินแป้งปันไปดอกแต่ว่าแบ่งเบิดแล้ว โอ้ยปันเบิดแล้วไปอย่าไปเฮียเด้อเฮียข่อยบูน้ำเด้อ ข่อยเอาขึ้นเบิดนั่นล่ะ แม่นบ่
แม่น
เข้าใจไหมยังบ่นี่คักบ่
เข้าใจค่ะ
ครับ
แม่น
เห็นไหมอ่ะ อุเบกขาบารมีก็หมายถึงเราเจ้าอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนบ่แม่นว่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดหลายมันสิเดือดร้อนบ่แม่นเด้อค่ะ
แม่น
เฮ็ดได้เจ้าได้หลายแล้วแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
ได้หลายแล้วเจ้าไปอุเบกขาได้แม่นบ่
แม่น
เอ้ยอย่าพอถกปะถกปะท่อนะ ใหญ่ว่าหลายเถอะแม่นบ่ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามันหลายมันก็สิเหลือเพื่อก็เจ้าของเองนั่นแหละแม่นบ่แล้วมันก็จะไปอุเบกขาได้โดยอัตโนมัติแม่นบ่ มันบ่แม่นว่าบ่ฮู้เดี๋ยวมันต้องฮู้เมื่อเราได้สติได้ปัญญาได้ความสามารถไปมันไม่หมดใช่ไหม
ค่ะ
พอไม่หมดอ่ะ คราวเนี้ยเราก็ไปได้ทัศบารมีทัศบารมีสัมปันโนแม่นบ่ทัศอุปปารมีสัมปันโนแม่นบ่
ครับ
ทัศอุปปารมัตถ์ละปฏินิแม่นบ่ ปรมัตถ์ปารมีสัมปันโน ปรมัตถ์เป็นอัตโนมัติแล้วครับคุณ แม่นบ่แต่มันได้ช่องทางใดก็มันได้โลด3ช่องทางนี้แม่นบ่3ช่องทางนี้เท่านั้นครับ ถ้าคุณได้แล้วคุณก็จะได้ไม่หมดหรอกครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราได้สติได้ปัญญาได้ความสามารถเหมือนกับครูบาอาจารย์นั้นๆที่เราไปฝากชีวิตไว้เนี่ย มันบ่เบิดหรอกครับ แม่นบ่ คันเบิดพระพุทธเจ้าเบิดก่อนแล้วแม่นบ่ พระพุทธเจ้าไม่สมบัติไว้ให้เฮาหลายหลายแต่ว่าเฮาเอาได้หรือยังแม่นบ่ เพิ่นก็อนุมัติไว้อยู่แต่ว่า ไผก็บ่ไปฮอดจักเที่ยแม่นบ่ เพิ่นก็จักจะให้ไผคือกันแม่นบ่ เพิ่นก็โจกบ่ออกคือกันแม่นบ่แล้วให้พวกสูมาโจกเอาก็บ่โจกบ่เป็นแม่นบ่ เฮ็ดจังใดประเด็นนี้ก็ธรรมทัศน์ก็คือหมายถึงว่าทุกคนได้เป็นอัตโนมัติเลยครับแม่นบ่ได้ช่องทางนี้ก็ได้ช่องทางนี้ได้ช่องทางนี้ก็ช่องทางนี้ได้ช่องทางนี้ก็ช่องทางนี้ แต่ถ้าได้ช่องทาง ทานบารมี คุณก็จะต้อง ขยันเอาซะหน่อยครับ ขยันท่องจำอยู่นั่นแหละแม่นบ่เราก็เฮ็ดเอามันได้แม่นบ่ตามบุญตามวาสนาของเจ้าแต่ถ้าได้ช่องทาง ทานอุปบารมีที่คุณทำความเพียรมาแล้วอย่างยิ่งยวดพอสมควรนะคุณก็จะได้ตามสายทางของคุณเขามีอนุมัติไว้ข้างหน้าแล้วทัศบารมีเนี่ยคือเป็น ความสามารถ ส่วนตัวที่ทุกคนจะช่วยตัวเองได้ครับ เห็นบ่บ่ต้องไปจกเอาของครูบาอาจารย์ดอกครับ แต่คุณสิได้ความสามารถส่วนตัวของไปด้วยความแตกฉาน ด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความสามารถของคุณสิใส่บ่เบิดแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นค่ะ
ให้พูดว่า มันเป็นความรู้ของเจ้าของในช่องทางมาแล้วไปช่องสามช่องทางนี้แหละครับคุณได้ช่องทางนี้แล้วคุณก็จะว่าช่องทางนี้บ่มีช่องทางนี้ก็มีช่องทางนั้นก็มีแม่นบ่ ไปฮอดกรุงเทพนี่ก็หลายช่องทางอยู่เด้แม่นบ่ อย่าไปว่ากันมีช่องทางเดียวดอกครับหลายช่องทางครับ เพราะฉะนั้นก็อุเบกขาและแลอยู่ซะบ้างแม่นบ่ นะอย่าไปตำหนิติฉินกัน อย่าไปว่าของผู้ใดดีกว่ากันแม่นบ่เอาดีมาต่อดีกันโลดแม่นบ่
ครับ
มันจังมวนแม่นบ่ เพราะพี่น้องก็ รู้จักว่าทุกคนมี limit ของตัวเองมีความสามารถของตัวเองทุกคนแหละครับไม่มีใครว่าไม่ดีหรอกครับทุกคนมีดี แต่เอาดีมาต่อดีกันได้ไหมแค่นั้นเองมันบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรากันดีไหมทัศบารมีนั่นก็คือความสามารถครับ ที่เราจะได้ติดตัวออกไปได้นะครับ ได้แน่นอนครับ สรุปก็คือข้อนั้นแหละครับ คือทัศบารมีทัศบารมีเนี่ยมันก็มี3ช่องทางเหมือนกันใช่ไหมทัศบารมีทัศอุปบารมีทัศปรมัตถบารมีถ้าคุณเดินช่องทางปรมัตถบารมีมาคุณก็จะไปเจอเป็นอัตโนมัติอัตโนมัติหมดนะครับ ถ้าคุณยังทำงานช่องทางความเพียรอยู่คุณก็เพียรต่อไปครับ แต่ถ้าคุณมาช่องทางที่ทานบารมีมาแล้วก็มาช่องทางนี้ก็ต้องช่องทาง บารมีเหมือนกันครับ เห็นไหมมันเป็น3ช่องทางที่คุณต้องได้ เป็น แบบไหนก็เป็นแบบนั้นแล้วแต่สามารถข้ามช่องทางได้เมื่อคุณมีพลังฮึดขึ้นสู้แม่นบ่ สู้เว้ยมันก็ได้แล้วแม่นบ่ เอาเว้ยแม่นบ่ ถ้าคุณไม่อยากเป็นพระอรหันต์คุณก็ไม่ได้เป็นหรอกครับแม่นบ่ เพราะอะไรเพราะคุณไม่อยากเป็นแม่นบ่ ไม่อยากเป็นเขาขอสิไม่ตามนั่นแม่นบ่ เพราะถ้าเราไม่อยากเป็นนักบวชเราก็บอกว่าไม่บวชสักอย่างอ่ะ แม่นบ่ มันสิได้เป็นบ่ ไม่ได้เป็นหรอกครับ มันก็ต้องอยากก่อน แม้แต่กระทั่งพระพุทธเจ้าท่านเวียนว่ายตายเกิด500ชาติก็เพราะว่าท่านเองท่านต้องการชดใช้แม้กระทั่งเศษกรรม แล้วท่านเองท่านจะปรารถนาทุกชาติท่านก็จะปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าครับท่านจึงได้เป็นครับคำว่าปรารถนานี่เป็นภาษาที่สละสลวยมันบ่ เป็นภาษาที่สวยงาม แต่ชาวบ้านทั้งนั้นก็ต้องอยากนั่นละแม่นบ่คำว่าอยากนั่นละแม่นบ่
แม่นครับ
อ๋ออยากเป็นพระพุทธเจ้าเด้แม่นบ่ แต่เขาก็ต้องทำความเพียรจากอีก100 ชาติบุแม่นบ่
แม่น
นั่นเห็นบ่เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องมีความอยากจึงได้เป็นครับถ้าไม่อยากเป็นนักบวชก็ไม่ได้เป็นนักบวช ต้องอยากสะก่อน แล้วก็อยากเป็นพระอรหันต์เด้แม่นบ่ เพราะพออยากแล้วก็ต้องไปเลี้ยงดูว่ามันต้องเป็นจังไหนเป็นจังไหนเหตุจังไหนมันจะได้เป็นแม่นบ่ เพราะก็ไม่อยากเป็นเราก็ไม่อยากเป็นเราไม่ได้เป็นจักเสียศาสตร์ใดก็ไม่ได้เป็นแม่นบ่ เจ้าอยากเป็นพ่อเป็นแม่เจ้าก็เฝ้ามีลูกมีผัวซะมันจะได้เป็นพ่อเป็นแม่ แม่นบ่ โอ้ยแม่นบ่เจ๊ว่าแปลนปันใดเหรอ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างล่ะครับมันต้องเกิดจากความอยากครับ ถ้าไม่มีความอยากไอ้คนเจ้าว่าอยากสวดมนต์จะได้มาสวดวะ
บ่ครับ
หรือนอนอุตุยานละแม่นบ่ ตีลังกาก็ได้แม่นบ่ ย้อนก่อนบ่ได้อยากสวดดินี่ก่อนบ่อยากหูแม่นบ่ หูได้เจ้าบินได้บ่มาทันดะแม่นบ่ไปอีกเด้แม่นบ่ บินได้บินได้เบิ่งแน่เพิ่นว่าเด้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หมายว่า เมื่อเรารู้จักเมตตาตัวเอง เรารู้จักคำว่าอุเบกขาก็คือหมายถึงว่าเอาเราพยายามเบรกแล้วแต่มันจะเฉี่ยวจะชนมันก็ช่วยไม่ได้แมนบ่ เบรกมันไหลแมนบ่ ค่อยก็ซ่อมซะโดยดีแมนบ่ ก็ยอมรับนะแมนบ่ ยอมรับแล้วเปลี่ยนแปลงยอมรับแล้วแก้ไขมัน มาถึงที่สุดน่ะเราไปเอาอะไรจากครูบาอาจารย์ก็คือไปเอาเยี่ยงเอาอย่างเอาคุณงามความดีเอาสติเอาปัญญาเอาความสามารถของเพิ่นมาใส่เด้อค่ะ อย่าไปเอาเงินเพิ่นแม่นบ่ แต่เพิ่นก็ยากอยู่แม่นบ่ ให้พูดว่า เอา ความสามารถเนี่ยก็คือมาเป็นช้อยนี้แหละ นะช้อยสุดท้ายที่สรุปครับ ช้อยสุดท้ายอีหยังนอ อีหยังนอเปิดฟังแต่แค่หูฟังเนี่ยอีหยังนอให้ตอบให้แน่
ทัศบารมี
นั่นละ ทัศบารมีครับทัศอุปบารมีทัศปรมัตถบารมี เหตุได้เราไม่สิเป็นอัตโนมัติด้วยครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปบวชเห็นไหมว่าเราไปบวช อุปัชฌาย์เสร็จแล้วเราจะบอกว่ามีการขอนิสัยใช่ไหม ขอนิสัยขอแล้วมันขอถิ่มขอควางเด้อเฮ็ดน้ำแมนบ่ แล้วขอนิสัยครูบาอาจารย์หรือขอนิสัยอุปัชฌาย์มาใช้ เขาได้จักนิสัยในบ่ ถามแน่ถามเจ้าของได้ ครูบาอาจารย์สุขุมรอบคอบ เฮ็ดหยังก็มีสติมีปัญญาแต่เจ้าของได้ซ้ำได้แล้วได้เปอร์เซ็นต์เจ้าของได้บ่คะ แม่นบ่
แม่น
นั่นขอนิสัยมาถิ่มข้างทางซะแล้วแม่นบ่
ครับ
อุปชาให้นิสัยมาอย่างดีแม่นบ่ เจ้าของนั่น มันหนักหลายมันเหี่ยวไว้มาข้างทางบ่เก็บของบ่ได้นี่แม่นบ่ เห็นบ่ เราไปหาครูบาอาจารย์ก็คือไปน้อมเอาอุปนิสัยโอ้ยทุกอย่างของท่านมาแม่นบ่ อุปนิสัยใจคอการกระทำอย่างไรที่ดีๆแล้วน้อมเข้ามาใส่ตน เอามาเป็นเยี่ยงเป็นอย่างที่ดี เอามาประทับไว้ในจิตในใจของเราแม่นบ่
ครับ
เพิ่นหูอหย่างเขาจะได้หูอันนั้นเพิ่นเฮ็ดอหย่างใดเขาก็จะได้เฮ็ดอันนั้นได้ มันจางปางบ่ พระเจ้า <laughs> ให้พวกสูเป็นพระเจ้าซะเด้อคอยสิได้เพิ่งได้
สาธุ
<laughs> คอยละเมื่อย <laughs> แม่นบ่ นะ คอยละอยากให้พวกสูเป็นพระเจ้าเมื่อสุคนนี่ล่ะ คอยสิได้เป็นน้องหลานนอนสบายโยแม่นบ่ เลี้ยงคอยแน่นี่แม่นบ่ โอ้ยเนาะพระเจ้าเนาะพระเจ้าเนาะอยู่นี่ล่ะพระเจ้าเนาะพระเจ้าเนาะพระเจ้าอยู่ไหนเนาะ พวกสูนี่แหละเป็นพระเจ้าแม่นบ่ เรียกว่าพวกสูใจดีนี่แหละแม่นบ่ ใจดีใจงาม ใจมีศีลมีธรรมเป็นพระเจ้าแล้วแม่นบ่ ไปดีเมตตาผู้อื่นในลายคุณมาเนี่ยมันจะคงได้แล้วแม่นบ่ เมตตาที่เป็นตัวอย่างให้ดีนะครับแม่นบ่ การเมตตาก็เป็นเมตตาคนอื่นก็ทำตัวอย่างให้ดีคุณเป็นแนวหน้าที่ดีแม่นบ่ ใหญ่ข้างหลังก็เสียบได้แม่นบ่
แม่น
ใจเย็นๆค่อยๆไปอย่าให้เขาแซงแม่นบ่
แม่น
จะสั่นมันตานะ ให้เขาแซงหนาอยู่หันมันสิได้ยังน่ะแม่นบ่ แล้วนี่ก็ใจเย็นๆเร่งเกียร์ไหนได้ก็เลี่ยงไปช้าๆแต่ใหญ่เขาแซงก็พอแล้วแม่นบ่ ให้ฮู้ว่าไผเป็นไผมันอยู่หน้าแล้วหรืออยู่หลังก็ว่ากันไปแม่นบ่ อาจจะสละพอละละสรุปแล้วเนาะฮู้ยัง
ครับ
มูจะติเอาไม้หน้าสามมาตีกันแล้ว <laughs> มา อ้าวตอนนั้นก็มารับบุญรับบุญนะมาคราวนี้เราก็มาได้สติได้ปัญญาแล้วมารับบุญกันไปต่อยอดของตัวเองกันให้ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาอะไรคุณก็เป็นคนดีผู้น้อยขอน้อมรับคุณงามความดีแล้วก็น้อมจะต่อบุญต่อบารมีต่อยอดพระพุทธศาสนาของทุกท่านทุก ขั้นตอนได้ทุกท่านได้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิด
สาธุ